ขับรถไปซื้อของกินนั่นแหละ เออไปไหนครับ
ไม่จะไปขี่รถเล่นหนองพะไผ่ ไปด้วยกันไหม
มาซื้อของคนเดียวอยู่ดีๆก็พาไปขับรถเล่นสักแป๊บหนึ่งเล่นแถวนี้แหละครับไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่ นี่ไม่ได้ ผมหมอบแล้วตอนนี้โอ้โหหมอบแล้วหมอบแล้วยังไง ยังไงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยผมขี้เกียจเซ็นเซอร์คลิป ก็เจอ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับมาแบบไปซื้อของอะไปเซเว่นนะ แล้วก็จะถามอยู่ว่าไปไหนนะ นี่ครับ ไหนครับ
หาย
อ๋อครับนี่ครับขับรถดีๆครับ โอ้โหไปแล้วครับโอ้โห แม่งขับผ่านหน้าบ้านอย่างเท่ตามหลังมาโคตรหล่อครับโอ้โห วันนี้เราก็มาขับรถไปซื้อของกินนั่นแหละ เออไปหาอะไรกินดีกว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะเออ โอเคนะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อน อ้าวเติมไหนวะ เติมไหนเดี๋ยวเติมนี่วะ ว้าย เอาห้าสิบบาทพอมั้ง <laughs> ยุคนี้มันยุคที่ ลุงตู่ทุยไม่ได้เดี๋ยวโดนจับ อันนี้ก็มาทดสอบไมค์ด้วยนะครับประมาณ อันนี้ก็มีคอนเทนต์มาคือมาทดสอบไมค์นะเออไม่มีอะไรมาก นะครับผมวันนี้เราก็ไปเซเว่นอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบ เอา อี สิบ หกสิบบาทครับ ยุคนี้มันเป็นยุคลุงนะ ว้าว ดูพี่ๆสิโคตรเท่เลยอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่นะ ไปไหนครับ
ไม่จะไปขี่รถเล่นหนองพะไผ่
บอกครับ โอ้
จะไปไหนนี่
มานี่แหละครับมาเซเว่นเฉยๆครับ
เห็นห้าร้อยสีขาวเพื่อนเหรอ
ไม่รู้ว่าผมขี่ตามดาวไม่
ไปด้วยกันไหม หนองพะไผ่เนี่ย เลี้ยวซ้ายไปนี่
อ๋อครับ
ทางสี่เลนไหม
ไปเล่นแป๊บนึงก็ได้ครับ ขับรถเล่นพอกินลมไม่เฉย ครับวันนี้เราไป ส่งสักแป๊บหนึ่ง นะ โอเคหล่อจัด คนหล่อครับน้องๆ อ้าวชิบหาย โอเคครับผมแล้วก็ แม่ง มาซื้อของคนเดียวอยู่ดีๆก็ พาไปขับรถเล่นสักแป๊บหนึ่ง อันนี้พ่อก็มานะมองมองกันเต็มแล้วตอนนี้โอ้โหมองมองแรงโอ้โห ก็จะไปเล่นแถวๆนี้แหละครับไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่ นี่ไม่ได้ นะพี่น้องประชาชน อันนี้เราตาม Z เก้าร้อยไปนะครับ โอ้ขี่แรงโบส <laughs> ตามไม่ทันนะครับโอ้โหพวกพี่ทำไม หล่อกันจังเลยครับ ก็กลุ่มนี้ก็ขี่ไม่แรงหรอกนะครับดูทรงละมีแต่ผู้ใหญ่นะครับผม ผมเด็กน้อยผู้เดียวโอ้เศร้าเลย ก็ไม่ได้ไปไกลนะ เมียห้ามไม่ให้ไปไกลนะครับผมอยู่ดีก็เจอกันแล้วทีนี้ก็แบบนัดกันไม่มีความหมายเอ้ยไม่มีที่หมายทุยเอ้ยแม่งพูดขัดกันตลอดเลย เออแบตก็เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ GoPro ไม่รู้ว่าจะหมดตอนไหน เดี๋ยวผมจะขับเล่นในแถวนี้แล้วก็เดี๋ยวกลับเลยนะผมอาจจะกลับก่อนเขาเจ้าก็ได้เพราะว่าเออ ผมไปไกลไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหทาง คนหล่อครับน้องๆ คนหล่อเลย ตาม ZX ยี่สิบห้า อาร์ ดีกว่า ไม่รู้จะพาไปไหนนะแต่บอกว่าไม่ไกล ก็ไปได้แต่ว่าน่าจะ โอ้เอาอะไร ZX ยี่สิบห้า อาร์ โอ้ไปแล้วไปแล้ว อ้าว อีกกลุ่มหนึ่งไปไหนล่ะ ใจเย็น ใจเย็น อ่ามาแล้วมาแล้ว มีเวฟคันหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอ่อ Z เก้าร้อย แล้วก็ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับผม ผมหมอบแล้วตอนนี้โอ้โหหมอบแล้วหมอบแล้วยังไง ยังไงโอ้โห หมอบหรือเปล่าหมอบหรือเปล่าหมอบหรือเปล่า หมอบหรือเปล่าตอนนี้โอ้โหยังไงครับ โคตรหล่อเลยครับน้องๆ ดูไว้ โคตรเท่เออ ยกล้อแม่งได้ไหม ไม่ได้นะครับเราจะไม่เป็นเด็กแว้นไม่ได้นะครับเราเป็นเด็กแว้นอัปเกรดนะครับผม พากันไปไหนอีก โอ้ยาง ยางดีเกิน พอได้เล่นขับรถเล่นๆสักเอ่อ สักสี่ห้านาทีกันนะผมเพราะว่าผมต้องไปธุระต่อด้วยไงเออ แล้วอีกแล้วอีกกลุ่มหนึ่งทำไม เออหายไปเลย หายไปไหนอีกท่าน โอ้มึง ตดขนาดนี้ไปขี้ดีกว่าเฮ้ยคำนี้อีกแล้วไอ้เหี้ย พูดบ่อยเกิน แล้วตอนนี้ยังไงครับยังไงครับทางตรงอย่างเงี้ย ยังไงหมอบหรือเปล่าตอนนี้โอ้โหโคตรรอเลยครับ อ้าว พาผมไปไหนนี่ แล้ว ว่าไปนั่นแน่เลยสี่แยกหนองทับไทยแน่นอนดูทรงแล้วสถานที่ที่โล่ง คลิปดับตอนไหนก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะก็เออฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม นะช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยจริงๆ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยผมขี้เกียจเซ็นเซอร์คลิป โอ้ Z ยี่ห้า อาร์ ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย น่ายกจริงๆขอลองหน่อยแล้วกัน โอ้โหแรงเกิน โอ้โห ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นรอกันก่อน รอกันก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนใจเย็น Z ยี่ห้าเออเออที่ผมทำคลิปรีวิวไปนะคันนี้แหละ นะครับ เอ็ดเคโคตรหล่อ ก็ขับชิวๆกันก่อนนะผมพอดีว่ามีเวฟแล้วก็ Z เก้าร้อยคุมหลังนะ ก็เลยได้รอกันสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ แม่งก็แตกกลุ่มเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> บรรยากาศโคตรสวยครับผู้ชม นะครับ คือ shifter ตัวดีจัด วันนี้เราก็ถือโอกาสมาเป็น test ไมค์ด้วยนะครับผมไมโครโฟนนะครับ มาพาน้องรับภัยนะ <laughs> ผมจะกลับแล้วพี่ ผมจะกลับแล้ว แม่เรียกแล้วครับ <laughs> เมียเรียก <laughs> เดี๋ยว โอ้ย แม่เย็ด <laughs> โอ้ผมข้ามมดพี่ <laughs> ดราม่าอีก <laughs> แล้วก็มากัน สี่คัน มากลับก่อนนะพี่ <laughs> ครับ <laughs> กินลม พอได้คลิป พอได้คลิป ถ่ายครับ ฮะ
เรียกค่าตัวได้ไหม
ค่าตัวเนี่ยเอาสิบบาทฮะ <laughs> เอาผมกลับก่อนนะครับพี่ ครับ ครับ ขี่รถชมวิวครับ ขี่รถชมวิว ครับ มาครับกลับก่อน เฮ้ยหลุมหลุมหลุมไอ้เหี้ยเหี้ย เฮ้ย เกือบแล้วกู ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเราก็ได้แก้วน้ำมานะครับ <laughs> เราก็เอาไว้จบกันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกแซม เฮ้ย เราก็ไว้จบกันเพียงเท่านี้นะครับเออเจอ